กราบสวัสดีนะครับทุกคน วันนี้พบกับช่อง Gor Or For อีกครั้งนะครับ วันนี้มี skin ใหม่เข้าครับตอนเที่ยง ผมต้องรีบอัดรีบตัดรีบลงก่อนบ่ายโมงครับ แล้วก็คือเป็น skin อเลนนะครับ skin ชื่ออะไรไม่รู้ฮะ Beast Gang Samoyed ผมก็ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะฮะ เป็นการสุ่มส่วนลด 99% นะครับ แล้วก็ใช้ 9 คูปองในการสุ่มนะฮะ แต่ทุกคนอย่าเพิ่งสุ่มนะฮะ ขอร้องนะฮะ อย่าเพิ่งสุ่ม ผมอะจริงๆผมสุ่มมารอบนึงแล้ว แล้วผมก็ลืมกดอัดไปฮะ รอบนี้เป็นรอบ take ซ่อมนะฮะ ผมก็จะบอกเหมือนเดิมก็คือทุกคนอย่าเพิ่งรีบสุ่มครับ เพราะว่าอะไร เพราะเหมือนมีวงในบอกมาครับว่ามันจะมีกิจกรรมลูกแก้วทองเข้านะฮะ ซึ่งวงในไม่รู้เชื่อถือได้ไม่ได้นะฮะ แต่ว่าผมว่าก็ได้นะฮะ ไอ้ skin ปลาหมึกนะฮะ ปลาหมึก skin ใหม่กุ้งกิ่งเนี่ยผมขอหาปลาหมึกฮะ ปลาหมึกเป็นแท้งครับ แท้ง skin นี้ของปลาหมึกนะครับ นี่ skin นี้ฮะ มันจะเข้ามาพร้อมกิจกรรมลูกแก้วทอง เพราะฉะนั้นทุกคนรอ ถ้าแบบว่าไม่รีบใช้อเลนนะฮะ รอไปเติมก็ได้ครับ แล้วก็หลังจากเติมลูกแก้วทองทุกคนอย่าพึ่งฮะ อย่าพึ่งสุ่มอีก อย่าพึ่งซื้อเลย รอกิจกรรมนี้ก่อนครับ กิจกรรม นี่แลกปอง มีแต่ได้กับได้นะครับ กิจกรรมนี้จะเข้าวันที่ 7 นะฮะ ถ้าแนะนำคือทุกคนใครที่มีคูปองเนี่ย ตุนคูปองไว้ในดีประมาณ 3,000 คูปอง แล้วมาเล่นกิจกรรมนี้ก่อนครับ ถ้ามันเหมือนรอบที่แล้วเนี่ย มันจะมีการคุณจะได้ return กลับไปก็หลักร้อยคูปองอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่ารีบนะฮะ อย่ารีบ แต่รอบนี้ผมจะซื้อให้ดูแล้วก็รีวิวเอฟเฟกให้ดูนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าผมไม่ใช่ main อาเลนเนาะแต่เดี๋ยวจะไปลองเล่นฮะ ได้คลิปก็ได้ฮะ นี่ผมก็สุ่ม 3 ครั้งนะ ผมได้ทั้งหมดคือ 65% นะครับ แล้วก็กดซื้อไปแล้ว 318 คูปองนะฮะ แต่ว่าลืมกดอัดนะขอโทษด้วย จังหวะนี้ไปรีวิวเอฟเฟกกันเลยฮะ skin นี้นะครับ Beast Gang Samoyed โอเค ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ ถ้าอ่านผิดขออภัย เราไปดูฮะ เอฟเฟกจะมีอะไรบ้าง ถ้า 1 2 3 4 และมีท่า warp หรือไม่ไปลุ้นกันครับ เอาละตีธรรมดานะครับ เดี๋ยวเริ่มจากตีธรรมดาก่อน ชึบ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 โอ้โห ควงครับ ฟับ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 โอเค skill หนึ่งนี่ควงไปเต็มวงฮะ ก็เหมือนตีธรรมดา แต่ว่าอลังฮะ อลังฮะ skill ล็อกขาก็แดะแดดแล้วมีแสงสี แดงแดงก็ตามแสงตามดาบฮะ จังหวะนี้เทนมาแล้วฮะ โอเค ขึ้นไป test กระโดดเกาะหัวเทนหน่อย โอ้โห มีรูปแมวน้ำลายไหลครับชับชับชุบชับชุบชับกระโดดอีกทีหนึ่งกระโดดขึ้นมาเซ่โอเคฮะ จังหวะนี้ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวมารีวิวท่า warp ฮะ โอเค โอ้โห วาร์ปเหงาๆฮะ 910 ควรจะมีท่าวาร์ปหรือเปล่าฮะกาลีน่า เหมือน skin นาตาย่ามันจะมีท่าวาร์ปนะฮะโอ้โหอันนี้ผิดหวังเล็กน้อยฮะบอกตรงบ้องเลยฮะ ไม่ work ฮะ โอเค ก็ถ้าใครชอบรีบก็จัดกันได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้รอนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ผมจะไปงาน ROV Pro League นะฮะ ผมจะใส่เสื้อตัวนี้ไปนะครับ นี่ผมเพิ่งสั่งทำมานะครับ โอเค ก็ถ้าทุกคนเจอยังไงก็เข้ามาทักทายได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากสะสม skin ได้ให้ได้แบบเยอะๆเนี่ยฮะแล้วก็ได้ในราคาที่คุ้มค่าเนี่ย ฝากไปดูเทคนิคตรงคลิปที่ผมสุ่ม skin อิลูเมียนะฮะท้ายๆคลิปเนี่ยผมจะบอกวิธีการเก็บ skin ของผมนะครับ โอเค วันนี้จบแล้วฮะ อัดแล้วกดอัดแล้วชัวร์นะ โอเค ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ